รู้ทันกระแสหุ้นตรวจสอบข้อมูลก่อนการลงทุนในสแกนหุ้นโดยศิปกร
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังท่านนักลงทุนเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการสแกนหุ้น กับผมชัดปันทิติเวชทำหน้าที่บนคลื่นหน้าปัดวิทยุ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก วิทยุครอบครัวข่าวเข้าใจทุกข่าวเข้าถึงทุกคน สิบสามนาฬิกายี่สิบหกนาทีโดยประมาณนะครับ วันนี้เราก็มีนัดกันนะครับจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่ผมได้พูดคุยกันถึงเรื่องของสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับที่ต้องบอกว่าวันนี้เป็นกระแสเป็นเป็นเทรนด์อย่างมากเลยทีเดียวโดยเฉพาะ บรรดาบริษัทจดทะเบียนในตลาดหุ้นไทยเนี่ยหลายบริษัททีเดียวที่ ให้ความสนใจนะครับที่จะเข้าไป ศึกษาหรือแม้กระทั่งเข้าไปลงทุนนะครับในเรื่องนี้นะครับซึ่งวันนี้เราก็ได้ รับเกียรติจากทางผู้บริหารนะครับบริษัทจดทะเบียนที่เข้ามาร่วมพูดคุยกับเราในเรื่องนี้นะครับเนื่องจากว่าล่าสุดเนี่ยเขาเห็นเขาจะมีเข้าไปลงทุนทำเกี่ยวกับเรื่องของการขุดเหมืองนะครับบิตคอยน์นี่แหละนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกันวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณศุภกิจงามจิตเจริญนะครับประธานเจ้าที่บริหารบริษัทซิก้าอินโนเวชั่นจำกัดมหาชนหรือซิก้านั่นเองนะครับขณะนี้คุณศุภกิจอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีครับคุณศุภกิจครับ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับสวัสดีครับคุณชัชปันครับ
ครับก็นะครับก็ขอบคุณคุณศุภกิจอย่างสูงนะครับวันนี้ที่ให้เกียรติกับทางรายการนะครับเข้ามาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับขอบคุณคุณชัชปันและรายการเช่นกันครับ
ครับผมก็ เข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับพอดีเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมได้มีการพูดคุยกันถึงเรื่องของสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับแล้วในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็เห็นข่าวของทางซิก้าเนี่ยเห็นว่าจะมีการเข้าไปลงทุนในเรื่องของการขุดเหมืองบิตคอยน์เนี่ยมันมันมีความเป็นมาเป็นไปยังไงครับช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับคุณศุภกิจครับ
เออผมผมเรียนอย่างนี้นะครับประเด็นแรกเนี่ย เออเราเราไม่ได้จับลงทุนนะครับเราลงทุนไปแล้วนะครับประมาณ
อ้าวโอ้ครับ
ร้อยสามล้านตามที่เออติดไปตั้งแต่เอ่อธันวาที่ผ่านมาประมาณช่วงช่วง
อืม
ยี่สิบห้าธันวาที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นเนี่ยเออเราเองลงทุนไปแล้ว
ครับ
เอ่อชุดแรกนะตอนนั้นนะครับประมาณห้าสิบล้านแล้วก็
อืม
ในช่วงที่สองก็คือช่วงสิบห้ามกราที่ผ่านมาเราเพิ่มอีก ร้อยตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเรามีเครื่องอยู่ประมาณ สองร้อยตัวนะครับอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีแผนจะลงทุนเพิ่ม
อืม
ในเดือน มีนาคมอ่าอันนี้อีกประมาณสองร้อยตัวนะครับซึ่งซึ่งระหว่างนี้ก็คือเราก็ได้สั่งไปหมดแล้วนะครับแล้วก็ประมาณ
อืม
มีนาเนี่ยเราจะมีอีกสองร้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยใน คิว หนึ่ง เราจะมีสี่ร้อยตัวนะครับแล้วก็เราคิดว่า
อืม
เราไม่ได้ไปรอหุ้นกู้นะครับที่ที่กำลังจะจำหน่ายขายออกมานะครับเพราะว่าเราก็มีความมั่นใจในตัวที่ธุรกิจใหม่ที่เราไปลงนะครับแล้วก็เราเองติดตั้งได้อย่างที่ผมเรียนนะฮะที่มาที่ไปมันคือว่าโดย
อืม
background ของ ZIGA เองเนี่ยเราเราถ้าดูตั้งแต่ เราก่อตั้งบริษัทเนี่ยผลิตภัณฑ์เราตัวแรกก็คือท่อร้อยสายไฟ
ครับ
ท่อร้อยสายไฟมันขายในอุตสาหกรรมไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ และผมเองก็จบวิศวะไฟฟ้านะครับนะครับเป็นเด็กช่างกลด้วยนะครับคุณทัศน์เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มี
อืม
background มาจาก engineering ที่เป็นไฟฟ้า เวลาเราไปขายหน่วยงานโครงการต่างๆนะครับ เราก็ มีความเข้าใจในเรื่องของระบบไฟฟ้า power electric การไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้าภูมิภาคต่างๆพวกนี้ เราติดต่อหน่วยงานและขายโครงการพวกนี้อยู่แล้วนะครับตั้งแต่
อืม
ก่อนขายเหล็ก ผลิตภัณฑ์ซิก้าที่ไม่ต้อง ทาสีกันสนิมเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเหมืองเองเนี่ยเรามีความสามารถแล้วก็มีความรู้ทีม engineering เนี่ยอยู่แล้วนะครับเป็นทุนเดิมแล้วก็มีหน่วยงาน
อืม
ที่เป็นวิศวกรรมพวกนี้เป็นทุนเดิม และประกอบกับธุรกิจผมเองเนี่ยในในเครือญาตินะครับก็คือมี background ก็คือเจริญไทยหม้อแปลงนะครับเจริญไทยหม้อแปลงก็คือเป็นหม้อแปลง ผู้ผลิตรายใหญ่รายหนึ่งในเมืองไทยเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยองค์ประกอบต่างๆเราเราก็เลย
อืม
ค่อนข้างครบ กว่า ในในในบริษัทอื่นๆเราจึงมีความ พร้อมที่จะลงทุนแล้วเราก็ลงทุนไปแล้วนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นส่วนส่วนนี้เราเราก็เลยมองว่ามันเป็นจุดแข็งของทางบริษัทนะครับที่ที่เราลงทุนไปแล้วแล้วก็
ครับ
เราลงทุนอย่างค่อยเป็นค่อยไป
อืม
นะครับ
ครับ
ค่อยเป็นค่อยไปในที่นี้หมายความว่าเราเราก็ทดลองไปก่อนณเบื้องต้นนะครับอ่าณเบื้องต้นเสร็จแล้วอ่าเราก็ ค่อยลงทุนเพิ่มในส่วนที่สองอย่างที่ผมเรียนแจ้งไปนะครับในส่วนแรกเราลงทุนไปตอน
อืม
ธันวาในส่วนที่สองเนี่ยเราลงทุนไป
ครับ
ตอนช่วงมกราที่ผ่านมานะครับในสองส่วนนี้ มันข้อดีคืออะไรครับคุณจัดปั่นการลงทุนในในเหมืองขุดบิตคอยน์เนี่ยเรามองจากที่ที่ผ่านมานะครับ
ครับ
ราคาสินทรัพย์ดิจิตอลเนี่ย มันมันมีแต่โตขึ้นนะครับจากหลักสิบหลักร้อยมาเป็นหลักหมื่นหลักแสนหลัก สองล้านทำดีพันสิบที่แล้ว
อืม อืม
แน่นอนครับปีนี้ตาม structure ของ การขุดเหมืองเนี่ยก็คือมันมีราคา pricing ที่ halving นะครับเป็นกลไกของตัว ของคริปโตเลยคือสามปีจะมี halving ก็คือเรามองว่าปีนี้มัน halving แต่มันจะแกว่งตัวเพราะว่ามันไป new high ปีที่แล้วสองล้านกว่านะครับสองล้านหนึ่งสองล้านสอง
ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มองว่าความเสี่ยงของการทำเหมืองเนี่ยก็คือว่าถ้าเราเราเราทางบริษัทกับทางทีมผู้บริหารนะครับเชื่อในโลกของดิจิตอลนะครับยังไงโลกดิจิตอลสินทรัพย์ดิจิตอลพวกนี้ มันจะมา disrupt เอ่อเอ่อโลกอยู่แล้วเพราะว่าอย่างเงี้ยปัจจุบันเนี่ยโลกเองก็ไม่ว่าจะเป็น Metaverse ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเกม
อืม
GameFi
ครับ
หรือ เอ็น เอฟ ที นะครับพวกนี้มันจะมาทดแทนโลกปัจจุบัน แน่นอนนะครับเพราะว่าเงินเราเองนะปัจจุบัน
อืม
ปัจจุบันเนี่ยเรายังโอนผ่าน คิว อาร์ Code
<laughs> ใช่
โอนผ่าน สิ่งต่างๆเลยเราไม่ได้จับเงินแทบจะไม่ได้จับเงินเลยเพราะว่าปัจจุบัน
อืม
ยิ่งภาวะโควิดอีกเพราะฉะนั้นเนี่ย โลกยิ่งไป ทางดิจิตอลเร็วขึ้นเพราะว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิดมันทำให้อัตราเร่งพวกนี้มันเร็วขึ้น
อืม
เราก็เลย ไปลงทุน mining
ครับ
mining เนี่ยข้อดีคืออะไรเออเราได้เป็นอย่างปัจจุบันเนี่ยเราลงทุนไปแล้วสี่ร้อยตัวนะครับปัจจุบันเรามีสองร้อยเนี่ย
ครับ
เราหมายความว่าเราคิดง่ายๆเลยครับวันหนึ่งเนี่ยร้อยตัวเท่ากับ
อืม
จุดศูนย์ห้าเหรียญบิตคอยน์
โอ้ อือฮึ
ครับอ่าจุดศูนย์ห้าเหรียญบิตคอยน์ถ้าเรามีพันตัวก็คูณพันเข้าไปนะครับ
อืม
อันหมายความว่ามันก็จะกลายเป็นเอ่อจุดเอ่อเดี๋ยวผมประมาณสักแถวๆสักพันตัวก็ประมาณสักห้าเหรียญหรือจุดจุดห้าเนี่ยครับประมาณนี้
ครับอือฮึ
เอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยเราได้เป็นหน่วยของบิตคอยน์แต่ว่าบริษัทเองมองว่าจุดที่ อยากจะขายนะครับก็คือเริ่มขายเนี่ย ประมาณสองล้านสี่ขึ้นไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าเราสามารถโดยฐานะการเงินของบริษัทที่มีความแข็งแกร่งเป็นทุนเดิมนะครับซิก้าเองเนี่ยกำไรมาโดยตลอดครับเรามีกำไรสะสมแล้วก็ธุรกิจเก่าเรามี
อืม ครับ
backup ที่ดีเพราะฉะนั้นเราก็เลย balance sheet เลยว่าถ้าเราลงทุน ไปจำนวนที่มันมากพอนะครับเอ่อมันจะกลายเป็นเอ่อบริษัทเราก็อาจจะไม่อาจจะนะครับบริษัทเราจะกลายเป็น บริษัท tech เต็มรูปแบบไปเลยนะครับแล้วก็โดย
โอ้
business model ของของเราครับปีนี้เนี่ยอย่างที่ผมเป็นคำเปรยนะครับว่าเราเราจะขยายและเพิ่มธุรกิจใหม่นะครับเราจะมี teaser ออกมาประมาณช่วงวันที่สิบแปดและผมเองก็จะออก Opp Day วันที่ ยี่สิบสองนะครับเราก็จะกาง roadmap ให้ดูเลยว่าที่เราลงทุนไปเนี่ยนะครับ เราจะมีอะไรบ้างนอกจาก mining นะครับเราเรา
อืม
go ด้าน tech เป็นรูปแบบนะครับเพราะเนื่องจากฐานะการเงินเราเราสามารถที่จะเอ่อ สามารถที่จะออกผลิตภัณฑ์ทางการเงินได้หลายอย่างนะครับแล้ว
อืมครับ
ผู้ถือหุ้นเองก็มีความไว้วางใจในการ เพิ่มทุนเข้ามาแปลง warrant รอบที่ผ่านมานะครับจะมีเงินอยู่ประมาณร้อยกว่าล้าน
อืม อืม
แล้วก็ไม่บวกกับ cash flow เดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่ได้เอาเงินไปลงทุนอะไรที่มันนอกเหนือนะครับเราก็มาลงในเรื่องของ สินทรัพย์ตัวดิจิตอลตัวนี้ขุด mining ที่คุณต้นตาลลองคิดตามนะครับว่าถ้าเรามีพันตัว
ครับ ครับ อืม
นะครับเราได้วันละห้าเหรียญนะครับห้าเหรียญเราคูณราคาถ้ามันไปสองล้านห้า
ส่งมาอ่า
อันนี้มันรายได้แน่นอน
ครับอืม
ถ้าเสื่อมเนี่ยเราคิดไปที่สี่ปีนะครับแต่ละปีแต่ละวันแต่ละเดือนเราจ่ายแค่ค่าไฟเราใช้คนแค่สองคนมาแค่มอนิเตอร์
อืม
ผมผมมองว่ามันเป็นธุรกิจ ที่ดีมากนะครับ
อืม
แน่นอนครับในธุรกิจมันมีความเสี่ยงบ้างอะไรบ้างแต่ผมมองว่าถ้าเทียบกับเราเองปัจจุบันเป็น เอ่อ manufacturer นะครับ มันมีความเสี่ยงในในเรื่องของตัว ปัจจัยผันผวนมากกว่า นะครับ mining เนี่ยอย่างที่ผมเรียนนะครับ
อืม
เรา worst case scenario คืออะไรอย่างปัจจุบันเนี่ยบล.มีแต่คนมาแย่ง นำเสนอเลยว่าอยากทำหุ้นกู้ให้กับซิก้านะครับผมเรียนเลยว่ามีประมาณเกือบสิบบริษัทแล้วนะครับ
อ่า อืม
ผมผมคิดว่ายังไงเราขายหมดแน่นอนนะครับแล้วก็ผมคิดว่าเราไม่ได้ไปเปิดขายเยอะหรืออาจจะสักสี่ร้อยถึงแปดร้อยล้านเองในเฟสแรกนะครับไอ้สี่พันล้านเป็นกรอบวงเงิน
อืม ครับ
เพราะว่าอย่างที่ผมเรียนเราเราเองก็ไม่ประมาทในการทำธุรกิจนะครับเราไม่ได้เอาธุรกิจเอาเอาบริษัทไปเสี่ยง นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่เราได้หุ้นกู้ขายหมดเราก็ทยอยลงนะครับให้มันเป็นไปตาม ที่เราลงทุนนะครับอย่างปัจจุบันเนี่ยเราลงทุนไปแล้วนะครับอย่างที่ผมเรียนนะครับบริษัทมี
ครับ
cash flow ที่ดีฐานะการเงินที่แข็งแกร่ง เราเตรียม infra ไปแล้วทั้งหมดนะครับซึ่งสองร้อยตัวแรกในเดือนมีนาคมเนี่ยเดี๋ยวเรียนเชิญ ผู้ท่านผู้ฟังนะครับนักลงทุนแล้วก็ทางคุณทัศน์ปันทางรายการนะฮะไปเยี่ยมชมตึกซิก้าได้เลยนะครับว่าเราลงทุนไปได้จริงๆ
อืม
ปัจจุบันเนี่ยกำลังเตรียม infra อยู่อะไรอยู่ต่างๆซึ่งอาทิตย์หน้าเนี่ย ก็อาจจะมีข่าวที่ออกมาว่าเรา พี โอ จากที่ไหนนะครับแล้วก็เจริญชัยหม้อแปลงมาสนับสนุนเรา ด้านไหนบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเรียนเลยว่าเราใช้มืออาชีพในการทำงานนะครับเรามี
อืม
partner เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าโปรเจกต์ที่การทำ mining เนี่ย เรามองว่าเราจะเป็นเหมืองที่ ระดับเอเชีย
โอ้ครับผมอืม
รายหนึ่ง ครับเพราะฉะนั้นเราก็มองว่าเราเราเรามี goal ที่หลักหมื่นตัวนะครับอันนี้เป็นแค่ก้าวเริ่มนะครับ
อืม
เรามีแผนนะครับเรามี partner นั้นไอการทำบิตคอยน์เนี่ยเราถ้าถ้า
ครับอืม
คนที่ ติดตามผมมาตลอดเนี่ยคือเราทุกเรื่องที่ผมทำพูดไปเนี่ยเราทำหมดนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้สินทรัพย์ดิจิตอลเนี่ยหรือราคาบิตคอยน์อย่างปัจจุบันที่เราพูดกันอยู่เนี่ยเอ่อเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วมันอยู่ประมาณสักราคาบิตคอยน์อยู่ล้านหนึ่ง
ครับอืม
กว่าต่ำกว่าล้านสองใช่ไหมครับปัจจุบันนี้เราพูดกันอยู่มันอยู่บนจะไปล้านสี่ละ
ครับ
นั้นผมคิดว่า เอ่อถ้า use case ของ Bitcoin เนี่ยมากขึ้นและคนเข้าใจในเรื่องของ cryptocurrency มากขึ้นเนี่ยนะครับแล้วก็เชื่อในเรื่องดิจิตอลมาจริงๆราคาคริปโตหรือแม้กระทั่งราคา Bitcoin เอง ไม่ได้อยู่ตรงนี้แน่นอน
อืม
นะครับ
ครับ
อย่างอย่างตัวเลขนะครับปีที่แล้วที่เราเราทำ scenario ไว้มันก็ to best เลยนะครับ สิบเดือนคืนทุนคนที่ขุดไมน์
โอ้ อืม
สิบเดือนเองครับนั้นผมบอกว่าถ้าลงทุนปีที่แล้วแล้วสิบเดือนคือเพราะปีที่แล้วกราฟมันเป็นตัวขาขึ้น
อืม ครับ
ครับ นั้นมันมี upside อย่างเยอะมากเพราะว่ามันยี่สิบสี่ชั่วโมงเจ็ดวัน และ use case ในแต่ละประเทศปัจจุบันเนี่ยออกมาอย่างที่ผมเรียนเนี่ยเขาอยากจะใช้เป็นค่าสกุลกลางเพราะว่าอย่างบางประเทศอย่างประเทศเพื่อนบ้านเราไม่ว่าจะเป็น พม่าหรือลาวจำอาจจะสับสนนิดหนึ่ง
ครับ
ถ้าเพิ่งจะประกาศ
อืม
พม่าบางทีแต่ก็จะใช้บิตคอยน์ มันก็มีประเทศพวกนี้เกิดขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้น use case มันก็จะจะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยต้องยอมรับว่า
อืม
เอ่อ ไม่ใช่พูดเดี๋ยวผมจะพูดแต่แง่ดีเกินไป
ครับอืม
บิตคอยน์เนี่ยจะตรงข้ามกับ ธนาคารกลางของทั่วโลก
อ่าอ่าใช่อืม
เพราะว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของ ธนาคารจีนโทษนะประเทศจีนที่ออกออกมา
อ่า
ว่าแบนในเรื่องของ
การขุดอืม
คริปโตนะครับแต่แต่เขาเองก็ถือครองตัวบิตคอยน์เยอะครับอันนี้
อืม
ไปเช็คจากตัวบล็อกเชนได้ แล้วอย่างที่สองเองเนี่ยคือเนื่องจากประเทศจีนเองเป็นประเทศที่ใช้กำลังไฟเยอะมาก
อืม
แล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาปล่อยให้คนเอา กำลังไฟที่เขามีอยู่จำกัดนะครับประเทศเขามีประชากรเยอะมาก
อืม
มาขุดเหมืองคริปโตเนี่ย นะฮะเพราะว่า อย่างที่ผมเรียนอะทั่วโลกเนี่ยให้ความสนใจสนใจแล้วก็ลงทุนสูงมาก มันประเทศจีนจะมีปัญหาแน่นอนนะครับก็กลับมาที่ซิก้านะครับ
อืมอืม
เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากที่เราก็ไปดูความเสี่ยงแล้วประเทศไทยมีโอกาสที่จะ เอ่อบอยคอตไหมมีโอกาสที่จะ
อืม
แอนตี้พวกนี้ไหมกำลังไฟจะพอไหม
อ่าอ่าใช่
ผมก็ไปศึกษามาแล้วประเทศไทยปัจจุบันเนี่ยเนื่องจาก การท่องเที่ยวเราก็ไม่ดีนะครับอันนี้ต้องยอมรับ
ครับ อืม
สองคือในส่วนของ เอ่อ ภาคอุตสาหกรรมก็มีการหดตัวเพราะฉะนั้นกำลังไฟเราเหลือเยอะมากนะครับ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขนี้ผมไม่ชัดเจนแต่ว่าเหลือเยอะนะครับ
ครับ
แล้วก็ภาครัฐเองก็สนับสนุนพลังงานทดแทน หลายๆบริษัทที่อยู่ในตลาดก็ก็ก็ลงทุนพวกนี้ไปเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยพลังงานทดแทนบวกกับพลังงานเดิม นะครับประกอบกับ ที่เราใช้ไฟลดลง
อืม
มันก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมว่าภาครัฐ สนับสนุนนะครับ อย่างที่ผมเรียนเนี่ยสรรพากรเองนะครับก็ออกมาแล้วว่าจะเก็บภาษี
ครับ อืม
สำหรับขุดเท่าไหร่การถือครองคริปโตเท่าไหร่ มันมีความชัดเจนขึ้นเรื่อยๆแม้กระทั่งตัว
อืม
ธนาคารแห่งประเทศไทยเองก็เช่นกันธปท.เองก็ออกมาว่าเอ้ยเขาไม่เขาไม่ สนับสนุนแต่ทางหนึ่งก็ออกใบอนุญาตให้กับกระดานเทรดนะครับหลายหลายแบงก์ก็ได้รับใบอนุญาตไป
อืม อืม
ท่านผมเรียนเองว่ามันมันก็ผมคิดว่าประเทศไทยเองท่านผู้บริหารของประเทศเนี่ยก็มองว่า เออเขาก็อยากให้ทำให้มัน เขาเรียกว่าอะไรให้มันเข้าระบบ ของประเทศครับไม่ให้ประเทศมีปัญหา
อืม ครับอืม
นะครับผมก็เชื่อว่ายังไงยังไงเนี่ยกระแสมันมาทั้งโลก
อืม
นะครับดิจิตอลมาแน่นะครับ
ครับ อืม
มอง มองไปก็คือว่า เอ่อซิก้าเองก็อยู่ในอยู่อยู่ในเรื่องของเอ่อกระแสโลกาภิวัตน์อยู่ในเมกะเทรนด์เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ผมเรียนเราเรามองเอ่อคนที่ลงทุนไปอย่างจริงจังเลยก็คือ
อืม
เค ที เอส
ครับ อ่า อ่า
เราก็ไปดูโมเดลเขา แล้วก็ไปศึกษาในเชิงลึกเครื่องที่ลงเป็นยังไงนู่นนี่นั่นเป็นยังไงนะครับผมคิดว่ายังไงเรามองว่า เขาเขาเป็นโมเดล role model ที่ ที่ดี
อืมอืมอืม
นะครับแล้วก็แล้วก็ทำ ทำแต่ละสิ่งแต่ละอย่างอย่างที่ผมเรียนเนี่ยเราผมเองก็เป็นไฟฟ้าอยู่แล้วแล้ว partner ผมเอ่อ ก็เป็นไฟฟ้าเยอะแยะไปหมดนะครับเรามี
อืม
partner เดินไทยหม้อแปลงอาซีฟ้าอะไรต่างๆนั้นพวกนี้ก็มาสภากำลังในการลงทุนนะครับมันมันก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่ซิก้าทำไม่ได้เราทำไปแล้วนะครับปัจจุบันผมเข้า
อืม ครับอืม
wallet ทุกวันนะครับคุณอาจารย์แต่เผอิญว่าเอ่อมันอยู่ที่
อืม
ซี เอฟ โอ นะครับเราก็มีวิธีการแล้วก็เราก่อนลงทุนเราก็ปรึกษากับทาง เอ่อ auditor เรียบร้อยในการ book อะไรต่างๆมันเป็นไปตามขั้นตอนเราเสียภาษีนู่นที่นั่น
อืม อ่าใช่ อืม
ทุกอย่างนะเพราะเนื่องจากบริษัทเราอยู่ในตลาดหลักทรัพย์
ครับ อืม แล้วถามคุณศุภกิจต่อนิดนึงครับพอดีไอ้ตรงเนี้ยเราเราในในแผนของเราเนี่ย เราตั้งเป้าไหมครับ ว่าเราเราจะลงทุนประมาณสักกี่หมื่นเครื่องอย่างเมื่อกี้เห็นคุณศุภกิจบอกระดับหมื่นเครื่องเนี่ยเราเราเรามองไว้แค่ไหนครับ เพราะอย่าง เจ ที เอส เองเนี่ยเขาบอกว่าจะทำห้าหมื่นเครื่องเลยนะฮะของเรานี่มีมีการตั้งเป้าไว้ขนาดไหนครับ
อย่างที่ผมเรียนเอาแผนระยะสั้นหรือ กลางครับอย่างปีนี้เนี่ย
อ่าอ่า
ผมเรียน เอ่อผมเรียนว่าเราก็หลักหมื่นแล้วกันคุณจัดไป
โอ้ครับผม อืม
Key Key to success ของของเครื่องพวกนี้คือ การบริหารจัดการเรื่องพลังงานที่จะป้อนให้กับ เครื่อง mining ต่างๆนะครับ
อืมอืม
อ่าอันนี้อันนี้เป็นเป็นเรื่องของของ facility หลักนะครับ
ครับ แล้วแล้วอย่างครับ
เอ่อถ้าเปรียบเทียบ ครับ
ครับผมครับผมได้ครับได้ครับต่อเลยครับ
ครับโทษครับเอ่ออย่างอย่างที่เรามองอย่างเงี้ยเอ่อเปรียบเทียบให้อย่างคนที่เอ่อเอ่อ ง่ายๆให้เห็นภาพกับเทียบกับธุรกิจเดิม
อืม
ธุรกิจเดิมที่ทำโซลาร์ฟาร์มโซลาร์ฟาร์มเนี่ยเหมือนกับคุณตั้งแผงเสร็จจ่ายไฟแล้วคุณได้ค่าสัมปทานเท่าไหร่ ขายไฟตามนั้น
อ่า ครับ
แต่ข้อดีของการทำ mining คืออะไรเปรียบเทียบกับโซลาร์ฟาร์มโซลาร์ฟาร์มมีเวลาก็คือพระอาทิตย์ขึ้นยันพระอาทิตย์ลงก็อย่างมากก็แปดชั่วโมงแปดเก้าชั่วโมง
อืม อืม ครับ
แต่ทำ mining เนี่ยยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ
โอ้
ไม่มีวันหยุด เจ็ด
อืมอืม
ยี่สิบสี่คูณเจ็ดนะครับเพราะฉะนั้นส่วนที่มันแตกต่างเพราะฉะนั้น
อืม
การสำรองไฟ การจ่ายไฟให้กับเครื่องพวกนี้ให้มีอายุการใช้งานที่สามารถสัมพันธ์กันได้เนี่ยจะต้องมีความเข้าใจในเรื่องระบบไฟฟ้านะครับต้องมีการเผื่อโหลด
อืม
ในการเผื่อกำลังไฟฟ้านะครับการบริหารจัดการไฟฟ้าต้องมีนะครับมีการสำรองไฟอย่างไรให้มันทำงานได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเจ็ดวันคุณชัดปันไม่ใช่เรื่องที่คนไม่มีความรู้จะมาทำได้
ครับ อืม ครับอืม
ครับอันนี้ก็เป็น เอ่ออันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่ง
ครับ
ซึ่งอย่างที่ผมดูตรงนี้ก็ประกาศมาเพราะว่าเขาลองทำไปแล้วหลายพันตัวเอ้ยมัน work
อืม
ใช่ไหมครับ มันก็เราเราก็เป็นการเอ่อ reconfirm เพราะว่าจริง
อืม
ไม่งั้นเรา ผม confirm เลยว่าเป็นธุรกิจเอ่อที่มันเป็นเป็นในโลกดิจิตอลจริงๆครับ
ครับแล้วอย่างนี้ผมถามต่ออีกนิดนึงครับแล้วอย่างนี้เนี่ยทางตัวคุณศุภกิจเองมองมองไหมครับว่าไอ้ตัวธุรกิจใหม่เราเนี่ย ในในส่วนของอ่ารายได้เองก็ดีที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตในที่เรามองไว้เนี่ยมันจะขึ้นมาเป็นสัดส่วนกับถ้าเทียบกับธุรกิจเหล่าเก่าเราเนี่ยมันมันคุณศุภกิจตั้งเป้าไว้ประมาณสักเท่าไหร่อะครับ
เออผมผมเรียนอย่างนี้เลยฮะเพราะว่ามันมันน่าจะ ซิก้าเองมียอดขายประมาณแถวพันล้าน
ครับอืม
ครับ เอ่อถ้าเรา invest แล้วก็ออกหุ้นกู้นะครับแล้วก็ return เนี่ยเรามองว่า mining เนี่ยเรามองว่ามองอย่าง conservative ก็สามปี
ครับ
นั้นหารปีหารไปว่าปีนี้เราเรามีการระดมทุนต่างๆเข้ามา สองพัน กว่าล้าน สามพัน ล้านเนี่ย
ครับ
มันก็ diversify ธุรกิจเรากลายไปเป็น tech เลยเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เอ่อถ้ารายได้เรามากกว่าปัจจุบันเรามีรายได้อยู่แล้วจากธุรกิจเดิม
ครับ
พันล้านนะครับ
อืม
เอ่อเราเรามองว่ามันก็ growth อยู่แล้วกับธุรกิจใหม่ที่เราลงทุนไปแล้วมัน return กลับเข้ามาเนี่ย ผมมองว่าปีนี้ถ้าตามแผนเราคงจะไปเป็นยื่น filing ใหม่แล้วก็กลายเป็นเป็น tech เลยแล้วก็ขึ้น
อ๋อ
ครับถ้าเป็นไปตามแผนนะครับก็คิดว่าไม่ได้เป็นสิ่งที่มันยากนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมเรียนนะฮะว่า
อืม ครับผม ครับครับ
เราเราเรามีแผนที่จะขยาย คิว สอง ไปเนี่ยหลัก หลักหมื่นครับหลักพันถึงหลักหมื่นตัว
อืม ครับอืม
ครับ คิว สอง นะครับภายในคิว
ครับ
สอง ปีนี้
อืมอืมอืมโอ้มันก็จะเห็นความยิ่งใหญ่ชัดเจนขึ้นครับสุดท้ายครับพอดีเวลาด้วยเวลาจำกัด
นะครับ ใช่ครับ
<laughs> ที่จริงของเราจริงเป็นเรื่องมันเยอะนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไงต้องขอเรียนเชิญคุณศุภกิจทีหนึ่งวันนี้ช่วยฝากถึงท่านผู้ฟังนักลงทุนครับให้มั่นใจเลยว่าตัวธุรกิจใหม่ของซิก้าของเราเนี่ยจะเข้ามา
ครับ
ทำให้เกิดความแข็งแกร่งการเติบโตแบบที่ชนิดที่ว่าหลายหลายก้าวกระโดดเลยเนี่ยยังไงบ้างครับฝากนิดนึงครับ
เอ่อสองเรื่องนะครับเอ่ออย่างแรกเลยเนี่ยบริษัทเองมีฐานะการเงินที่แข็งแกร่งอยู่แล้วจากธุรกิจเดิมอันนี้เป็นข้อได้เปรียบเราสามารถลงทุนได้โดยไม่ต้องรอหุ้นกู้นะซึ่งเราลงทุนไปแล้วสองร้อยตัว
อืม ครับ
แล้วกำลังจะลงทุนอีกสองร้อยภายในมีนานี้นะครับ
อืม
แต่ส่วนที่สองเพราะฉะนั้นไอ้หุ้นกู้เราเองเนี่ยเอ่อเราขายหมดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์เราคิดเลยว่าในส่วนนี้เราเรามีความแข็งแกร่งนะครับ
ครับ
และในส่วนที่สองก็คือเรามีความรู้ความสามารถด้านวิศวกรรม
ครับ
เรามี partner ด้านวิศวกรรมนะครับระบบไฟฟ้ากำลังเป็นจุดแข็งเพราะว่าเรามี product อันหนึ่งของเอ่อเอ่อซิก้าอยู่แล้วก็คือท่อลอยไฟไดว่าซึ่งอยู่ในอุตสาหกรรมไฟฟ้าเพราะฉะนั้นเราทำได้ไม่ยาก
อืม ครับ อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าในสองส่วนนี้เอ่อเราทำทำตามที่บอกเราทำไปแล้วนะครับ เอ่อเราจะ transform นะครับแล้วก็เนื่องจากรายได้ใหม่จะเข้ามาแล้วก็ไปแซงธุรกิจเก่าเรา
ครับ
เราก็ว่าเราจะกลายเป็น tech นะครับแล้วก็ ผมเรียนว่าปีนี้เป็นปีที่ คนจะจดจำซิก้าในรูปแบบเป็นบริษัท เทคโนโลยีเต็มรูปแบบนะครับแล้วก็ผมคิดว่าณปัจจุบันเองเนี่ยคนที่ยัง
อืม
ไม่มั่นใจว่าซิก้าจะมาเหมือนกับมาโปรยๆแล้วก็หายไปหรือเปล่าเนี่ยอย่างที่ผมเรียนเราเอลสิบไปแล้วนะครับว่าการ
อืม
นะครับ
อืม
อันเราเองเนี่ยนอกจากตัวของ Mining นะครับหลังจากนี้เราจะมีการเปิดตัว partner นะครับแล้วก็มีการเปิดตัวบริษัทลูกอีก สองสาม บริษัทนะครับเพราะฉะนั้นเราจะกลายเป็น
อืม
tech company เต็มรูปแบบ ครับคุณชันตัง
อืม ครับ
ก็เห็นชัดปีนี้ปีหน้าก็มันจะชัดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับมีอะไรน่าติดตามเยอะครับเพราะว่าผมเองก็เป็นคนทำงานจริงจังนะครับในทุกๆรายละเอียดนะครับเรามี
อืม ครับ
partner แล้วก็ประชุมกันโดยตลอด
ครับผม
อันนี้ไม่ต้องห่วงครับ
ครับครับผมครับก็ต้องขอขอบคุณคุณคุณศุภกิจอย่างสูงเลยนะครับเดี๋ยวถ้าอัปเดตยังไงต้องเรียนเชิญครับอัปเดตยังไงต้องเรียนเชิญนะครับ
ได้ครับ
ครับผมครับ
ฟังขอบคุณมากครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ครับท่านผู้ฟังครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับนั่นคือคุณศุภกิจงามจิตนะครับก็ถือว่าเป็น ผู้บริหารที่ตอนนี้น่าจะเป็นที่จับตามองแล้วล่ะฮะเราเราเห็น เจ ที เอส เนอะวันนี้ ไปเท่าไหร่แล้วซิก้าเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาก็ไม่แพ้เหมือนกันนะครับผมต้องติดตามกันดูครับเรื่องราวของซิก้าหลังจากนี้นะครับแล้วก็ ถ้าเร็วๆนี้เราคงเห็นความชัดเจนขึ้นนะครับว่าเขาจะมีแผน ตะลุยธุรกิจสินทรัพย์ดิจิตอลเนี่ยยังไงนะครับแล้วมันจะเข้ามาเป็นรายได้เขาเนี่ยแบบมหาศาลแบบไหนอย่างไรเราคงต้องติดตามกันนะครับหลังจากนี้ต่อไปนะครับสำหรับเวลาในช่วงนี้สำหรับผมก็คงต้อง ฝากผู้ชมไปที่ท่านผู้ฟังไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราพักไปฟังสิ่งที่น่าสนใจจากทางสถานีสักครู่แล้วกลับไปคุยกับท่านอาจารย์สิบกรกันต่อครับพักสักครู่ครับ